หลังจากที่พี่หายจากวงการ YouTube ไปนานนะครับ พี่ได้ทำการไปฝึก trick ไม้และ trick มีดที่โหดที่สุดนะครับมานะ แค่กดตัวเดียวสามารถทำ trick นี้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวิธีที่พี่ทำเนี่ยต้องทำยังไงนะ โอเคไปดูเลย และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ร้าน Dearquiz Store นะครับ ซึ่งเป็นร้านขายของต่างๆนะครับของ FiveM นะ แล้วก็ยังมีพวกนี่นะจำหน่าย account โซเชียลโปรแกรมปลดแบนนะครับ แล้วก็panel Free Fire ประมาณนี้นะ ขั้นตอนแรกนะครับที่เราเข้าเว็บมาแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยไปสมัครสมาชิกนะครับ อันนี้ชื่อนะครับ PIN 6หลักก็ตั้งไปเลย อันนี้ก็รหัสผ่านนะครับ โอเค เราสมัครไปแล้วก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปที่เติมเงินนะครับ เราจะจ่ายเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เป็นซองเปาหรือว่าจะโอนก็ได้นะ โอนได้เหมือนกันนะครับ แล้วมาดูของที่พี่ใช้ดีกว่า นี่ครับมาตรงนี้ จะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่นะ 99 บาทนะครับ ถาวรด้วย โคตรคุ้มทุกคน ทุกคนก็กดซื้อไปเลยนะครับหนึ่งตัวเนี่ยกดซื้อไปนะครับ แล้วก็จะได้โปรแกรมมานะ แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานของแอปต่อเลย โอเคครับ ให้เราทำการเข้าเกมมาก่อนเนาะ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะ พี่เปิดมาละ นี่นะ จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะพอเราเปิดโปรแกรมมา อันนี้ก็ให้เรากรอก key ไปนะแล้วก็กรอก key ไปครับ กด enter ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลือกฟังก์ชันนะ พี่จะเลือกเป็นฟังก์ชันที่ 2 นะครับ แล้วกด enter ก็รอมันสแกนสักครู่ นี่นะครับ ก็ได้ละ มันก็จะขึ้นว่า on ก็คือได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าของเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ว่ามันโหดแค่ไหน